SUNEE TOWER ร่วมกับ PET COMPLEX และ ROYAL CANIN จัดงาน PET COMPLEX EXPO 2025 ระหว่างวันที่ 12-16 กุมภาพันธ์ 2568 วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 ที่บริเวณหน้าห้าง SUNEE TOWER ว่าที่ร้อยตรีกรกฎประเสริฐวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีเปิดงาน PET COMPLEX EXPO 2025 รวมพลคนรักสัตว์อีสานใต้ครั้งที่ 2 ภายใต้คอนเซปต์ Wonder Love Wonderland โดย SUNEE TOWER ร่วมกับ PET COMPLEX และ ROYAL CANIN ได้ผนึกกำลังกันจัดงานขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในกลุ่มสินค้าสัตว์เลี้ยงของจังหวัดอุบลราชธานี โดยมียอดขายเติบโตตามเทรนด์ตลาดสัตว์เลี้ยงของประเทศไทย การจัดงานในครั้งนี้ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีที่ผ่านมา โดยกิจกรรมจัดเต็มทั้ง 2 เวทีชั้น 3 และชั้น 4 ในศูนย์การค้า SUNEE TOWER ภายในงานพบกับกิจกรรมมากมาย อาทิบูธจำหน่ายอาหาร และสินค้าสัตว์เลี้ยงมากกว่า 50 บูธ บริการฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้า ตรวจสุขภาพ และรับยาถ่ายพยาธิฟรี ฟินกับคาเฟ่แมวสุดฮิวใจ และกิจกรรมลุ้นรางวัลมากมาย อาทิ ลงทะเบียนร่วมงานลุ้นรับทองคำ ใบเสร็จซื้อสินค้าในงานลุ้นจับทอง ซื้อสินค้าครบ 3,500 บาท นำใบเสร็จแลกเสื้อที่ระลึก เช็คอินตามจุดภายในงานรับเสื้อที่ระลึก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจ SUNEE TOWER รับลูกไก่ ตักทรายแมวฟรี ทายผลศึกกระต่าย vs เต่า ลุ้นรับรางวัล ลุ้นนาทีทองซองละ 1 บาทและ 9 บาททุกวัน พร้อมของรางวัลอีกเพียบ เสริมทัพด้วยกิจกรรมการแข่งขันชิงเงินรางวัลมากกว่า 100,000 บาท ไม่ว่าจะเป็นการประกวดน้องแมวที่จัดโดยสมาคมแมวแห่งประเทศไทย การประกวดน้องหมาเดินแบบนายบ่าวคู่เหมือนคอสเพลย์ การประกวดภาพถ่ายน้องหมาน้องแมวเป็นต้น งานนี้คนรักสัตว์จะได้พาน้องๆมาร่วมสนุกโชว์ความน่ารักของสัตว์เลี้ยง และยังได้ช็อปสินค้าในราคาถูกสุดๆ แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนอีกด้วย บอกเลยปีนี้จัดยิ่งใหญ่กว่าเดิมแน่นอน